สามพันสิบสามกิโลอ่ะหืม <า S 2> หน้าสามี้ไม่นตาขนตายาอยหลับใส่เฉยเลย่ะคือขอนตานี่ปกติยังไม่มียังไม่ขึ้นหรอครับเร่องมีละอ,อ,อ่เห็นชัดีกคิ้ว คิ้ว,วเหมือนพ่อไหมเนี่ยมีคิ้วัจมูกโด่งจมูกโด่งไม่ค่อยเห็นเลยของเขาเห็นแล้วสุดอยอด